สวัสดีค่ะ มาทำซอสแอปเปิลกันจ้า ภาษาเยอรมันเขาเรียก Apfelmus จ้ะ เนาะทำซอสแอปเปิลหรือว่าเขาเรียกแยมแอปเปิลเนาะไม่ยากจะใช้กี่ลูกก็ได้แล้วแต่ อยาก ทำมากทำหน่อยจ้ะนะ ฉันได้แอปเปิลมาจากในสวนจ้ะ <laughs> แอปเปิลที่แบบว่าเหลือ จากในสวนเนาะ เก็บไป กินหน้าหนาวจ้ะ ปอกเปลือกจ้ะ ทำไม่ยากเนาะ ที่ทำอาหารเยอรมันจ้ะ ทำแล้วก็ใส่ขวดเก็บไปกินได้เป็นปีจ้ะถ้ามีแอปเปิลมากๆทำไปเลยจ้ะ กินกับมันฝรั่งทอด กินกับวิปปิ้งครีมกินกับโยเกิร์ต หรือจะเอาไปทำ ขนมเค้กก็ได้จ้ะหรือจะทำแพนเค้กก็ได้ทำได้หลายอย่างจ้ะเนาะ ปอกเสร็จก็หั่นจ้ะ ปอกเสร็จก็หั่นจ้ะ ใส่ อบเชยจ้ะหนึ่งก้าน เดี๋ยวเอาไปต้มจ้ะ ใส่น้ำนิดหน่อยจ้ะ ไม่ต้องใส่มากเนาะเดี๋ยวน้ำแอปเปิลก็ออกจ้ะไม่ต้องใส่เยอะ ต้มไปจนกว่ามันจะ สุกจ้ะเอาแบบ สุกแบบเละๆเลยหรือว่าเอาแค่ สุกก็ได้จ้ะแล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ตามสบายเลยจ้ะเนาะ ถ้าถ้าเอาไปทำขนมเราก็ไม่ต้องต้มแบบเละมากจ้ะถ้าไว้ทำเค้กอะนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนมัน สุกกันจ้ะ ช่วงที่เรารอตอนที่มันสุกเนี่ยเราก็เตรียมขวดจ้ะ ขวดแล้วก็ ใช้ขวดแยมขวดอะไรก็ได้จ้ะเนาะ นี่จ้ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ลวกน้ำร้อนจ้ะ เนาะ ขวดเล็กๆก็ได้จ้ะ เล็กๆนะ ฉัน ต้มแค่แห้งจ้ะ เนาะเอาแค่แห้งก็พอเพราะว่า จะเอาไว้กินกับวิปปิ้งครีมจ้ะกินกับโยเกิร์ตเนาะ ถ้าจะทำซอสก็ต้มนานกว่านี้หน่อยจ้ะ ถ้ามันแห้งแล้วก็เติมน้ำได้จ้ะ ต้มให้เละๆเลยทำซอสจ้ะ เนาะ ยัดลงไป ไฟแรง เสร็จแล้วจ้ะได้สองขวด ร้อนอยู่ ได้สองขวด แล้วแต่จ้ะถ้าอยากได้เยอะๆเก็บไว้กินนานๆเนาะ ก็ทำสักหม้อเลยจ้ะทำเป็นหม้อเลยเนาะ ถ้าจะทำกินแค่ครั้งเดียวเราก็สักสามลูกก็พอจ้ะ นะ อันนี้ฉันเห็นว่าแอปเปิลมันมีเยอะลูกลูกเอ่อเอามาจากที่ทำงานจ้ะกับ จากในสวนเนาะจากในสวนก็เหลือหลายก็เลยทำไว้ว่าเผื่อจะเอ่อ กินกับ โยเกิร์ตกับ วิปปิ้งครีมจ้ะ นะลองทำดูจ้ะง่ายๆจ้ะขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปจ้าก็ฝากกด ชอบ กดติดตามให้ด้วยจ้ะต่อไปนี้จะตั้งใจทำคลิปจ้ะขอบคุณมากจ้ะสวัสดีจ้า